สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับนักเรียนทุกคนนะครับเข้าสู่ห้องเรียนออนไลน์สไตล์ Kru Pump วันนี้นะครับอยู่กับคุณ Kru Pump คุณครูกนิษฐายมมันคา วันนี้ Kru Pump นะครับจะพานักเรียนมาเรียนในกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ เพื่อพัฒนาทักษะทางด้านการคิดวิเคราะห์ของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สาม วันนี้นะครับเรามาดูกันนะครับว่าวันนี้ Kru Pump จะพานักเรียนมาเรียนเรื่องอะไร เรื่องที่เราจะเรียนในวันนี้ก็คือเรื่อง การวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการลบ โดยมีมาตรฐานและตัวชี้วัดรองรับดังที่นักเรียนเห็นข้างต้นนี้เลยนะครับ ย้ำกันอีกครั้งหนึ่งนะครับโจทย์ปัญหานะครับมีองค์ประกอบที่ต้องรู้อยู่สามส่วนดังที่ Kru Pump เคยพูดไปแล้วนะครับในคลิปวิดีโอการสอนในเรื่องของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาการบวก คราวนี้ Kru Pump ย้ำให้อีกรอบหนึ่งนะครับว่าโจทย์ปัญหาจะมีองค์ประกอบที่ต้องรู้อยู่สามส่วนคือ หนึ่ง สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สอง สิ่งที่โจทย์ถาม และ สาม การเขียนประโยคสัญลักษณ์ ทั้งหมดนี้นะครับเป็นองค์ประกอบของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาที่นักเรียนต้องรู้นะครับ ต้องหามันให้เจอก่อนนะครับถึงจะวิเคราะห์โจทย์ปัญหาและสามารถเอาไปแก้ผลลัพธ์ได้นั่นเองครับ สำหรับวันนี้นะครับ Kru Pump ก็มีโจทย์ปัญหา มาให้นักเรียน ได้ฝึกการแก้ปัญหาอีกเช่นเคยครับ ดูโจทย์ปัญหาครับ เหมือนเดิมครับข้อความหรือโจทย์ปัญหาที่ Kru Pump เอามาให้นักเรียนดู มีการเว้นว่างเอาไว้นะครับไม่สามารถอ่านเป็นบทความหรือใจความสำคัญได้ คราวนี้นักเรียนลองดูองค์ประกอบโดยรวมของ หน้าจอของ Kru Pump สิครับว่า สิ่งที่หายไปเนี่ยนะครับ มันคือคำว่าอะไร ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก มีใครสังเกต รอบๆไหมครับว่าเราจะใส่รูปอะไรลงไปดี อ่า Kru Pump นะครับยังใช้การแทนรูปนะครับ นะแทนข้อความหรือบทความที่หายไป มีใครทายออกหรือยังครับว่า Kru Pump จะใส่รูปอะไรครับ ถูกต้องครับ Kru Pump ใส่รูป ไก่นั่นเองนะครับนะจากที่เห็นภาพนะครับด้านบนขวาของหน้าจอเนี่ยจะมีรูปเล้าไก่อยู่นะครับเพราะนั้นนักเรียนบางคนอาจจะเดาถูกนะครับว่าสิ่งที่หายไปหรือข้อความที่หายไปเนี่ย ก็จะเป็นตัวไก่นั่นเองนะครับคราวนี้เมื่อโจทย์สมบูรณ์นะครับ Kru Pump จะอ่านโจทย์ให้นักเรียนฟังหนึ่งรอบ นะครับแล้วจะมาวิเคราะห์โจทย์กัน โจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่ง ฟาร์มเลี้ยงไก่ขายไก่ได้เงิน เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท ต่อมาจ่ายค่าอาหารสัตว์ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท ฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งนี้เหลือเงินกี่บาท อันนี้คือโจทย์ปัญหาข้อที่หนึ่งนะครับ คราวนี้เรามาวิเคราะห์กันตรงนี้ครับ มาวิเคราะห์เบื้องต้นก่อนว่าโจทย์ข้อนี้ต้องการอะไรจากเรา ให้นักเรียนสังเกตตรงที่ Kru Pump ขีดเส้นใต้ครับคำว่าเหลือเงิน เมื่อนักเรียนนะครับเจอโจทย์ปัญหาที่เจอคำว่าเหลือ เจอคำว่าต่างกันนะครับ ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์เบื้องต้นไปเลยนะครับว่า แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เป็นการลบกันนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆนักเรียนลองนึกถึงตัวเองมีเงินอยู่สิบบาทครับ และนักเรียนไปซื้อขนมห้าบาท เหลือกี่บาท ต้องเอามาทำอะไรกันครับ ต้องเอามาลบกันถูกต้องนะครับ คราวนี้เมื่อวิเคราะห์โจทย์เบื้องต้นแล้วนะครับ ให้นักเรียนไปทำตามกระบวนการขั้นตอนทั้งสามขั้นตอนครับ ไปดูขั้นตอนที่หนึ่งครับ หาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ของเราคืออะไรครับ มาดูกันครับ หาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ในโจทย์ข้อนี้ครับ ส่วนที่หนึ่งอยู่ตรงไหนครับ อยู่ตรงนี้ครับ ฟาร์มเลี้ยงไก่ขายไก่ได้เงิน เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่หนึ่งครับ อย่างที่ Kru Pump เคยบอกไปแล้วนะครับว่าโจทย์ปัญหาเวลาเขาตั้งโจทย์มาให้เราเนี่ย เขาจะมีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้เนี่ยอย่างน้อยต้องมีสองส่วน แล้วเทคนิคการหาง่ายๆ นักเรียนลองดูครับ ส่วนใหญ่แล้วสิ่งที่โจทย์กำหนดให้จะตามมาด้วยตัวเลข ซึ่งมันมีอีกส่วนหนึ่งที่เรายังหาไม่เจอ ลองสังเกตสิครับว่าอยู่ตรงไหน ถ้ามองตามไปที่ตัวเลขก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า อยู่ต่อมาจ่ายค่าอาหารสัตว์ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่สองครับ คราวนี้เราลองมองโจทย์อีกครั้งหนึ่งครับ ว่าโจทย์ที่นักเรียนอ่าน มีตัวเลขหลงเหลืออยู่ไหม ถ้าไม่มี แสดงว่าสิ่งที่โจทย์กำหนดมาให้นั้นหมดแล้ว ไปทำในขั้นตอนที่สองต่อครับ ขั้นตอนที่สอง หาสิ่งที่โจทย์ถาม การหาสิ่งที่โจทย์ถามนั่นก็คือการตัด นะครับสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ออกไปเหลือส่วนไหนนั่นคือสิ่งที่โจทย์ถามครับเพราะฉะนั้นแล้วจากโจทย์ข้อนี้นะครับเมื่อสักครู่เราหาสิ่งที่โจทย์ให้ไปแล้วนะครับจะเหลือส่วนนี้ครับ นี่คือสิ่งที่โจทย์ถาม ฟาร์มเลี้ยงไก่แห่งนี้เหลือเงินกี่บาท อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม เมื่อได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้เมื่อได้สิ่งที่โจทย์ถาม ให้นักเรียนไปทำขั้นตอนที่สามต่อครับ ขั้นตอนที่สามการเขียนประโยคสัญลักษณ์ นะครับการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับ Kru Pump จะทำการเปลี่ยนสีของตัวเลขในสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่หนึ่งและสองเป็นสีชมพูและสีฟ้าตามลำดับนะครับ คราวนี้มาดูวิธีการเขียนประโยคสัญลักษณ์กันบ้าง ประโยคสัญลักษณ์นะครับสามารถเขียนได้ดังนี้ครับ ให้นักเรียนนะครับนำตัวเลขนะครับนำเฉพาะตัวเลขของ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่หนึ่งครับนั่นก็คือ เจ็ดหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบ บาทมาตั้งครับ เขียนในลักษณะด้านล่างเลยนะครับ ตามด้วยเครื่องหมายครับเครื่องหมายให้สังเกตที่ตรงไหนครับ ในส่วนที่เราวิเคราะห์กันไปเบื้องต้นแล้วครับว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ย ต้องเอามาทำอะไรกันครับนักเรียน เอามาลบกันก็ใส่เครื่องหมาย ลบลงไป เมื่อใส่เครื่องหมายลบแล้วนะครับให้นักเรียนนำตัวเลขของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่สองนั่นก็คือ สามหมื่นเก้าพันหกร้อยห้าสิบ บาท อ่าตัวนี้นะครับเอาเฉพาะตัวเลขมาเขียน และตามด้วยเครื่องหมายเท่ากับ และก็สี่เหลี่ยม นี่คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับของการวิเคราะห์โจทย์ปัญหาข้อนี้ หลังจากได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนะครับให้นักเรียนเอาประโยคสัญลักษณ์นี้นะครับไปตั้งลบเพื่อหาผลลัพธ์ ต่อไปได้เลย นะครับสำหรับข้อที่หนึ่งหากมีนักเรียนคนใดยังไม่เข้าใจนะครับให้นักเรียนตาม Kru Pump มาครับ Kru Pump จะพาไปดูโจทย์ข้อที่สอง โจทย์ปัญหาข้อที่สองครับ อ่า วรวิทย์สะสมสแตมป์ไทยและต่างประเทศรวมกัน สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก ดวง ถ้าเป็นสแตมป์ไทย สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดวง จะเป็นสแตมป์ต่างประเทศกี่ดวง โจทย์ข้อนี้ Kru Pump ไม่ได้เอารูปมาแทนข้อความนะครับแต่ Kru Pump จะเน้นไปที่ตัวอักษรสีเหลืองครับ คำว่ารวมกัน แต่เรายังไม่วิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ว่าเป็นบวกหรือลบนะครับให้ดูที่ตัวอักษรสีเหลืองก่อน แล้ววิเคราะห์โจทย์ตามที่ Kru Pump แนะนำนะครับ ไปพร้อมๆกันกันนะครับนักเรียน วรวิทย์สะสมสแตมป์ไทยและต่างประเทศรวมกันนั่นแสดงว่า วรวิทย์เนี่ยมีสแตมป์ทั้งสองอย่างรวมกันเนี่ย สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก ดวง ถ้าเป็นสแตมป์ไทย สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดวง จะเป็นสแตมป์ต่างประเทศกี่ดวง อ่า Kru Pump ให้นักเรียนสังเกตตรงที่ Kru Pump ขีดเส้นใต้ไว้ตั้งแต่ต้นเลยนะครับ นะ สแตมป์ต่างประเทศกี่ดวงนะครับ จะเป็นสแตมป์ต่างประเทศกี่ดวง ในเมื่อเราเอาไปรวมกันแล้ว ตอนนี้เราต้องการจะแยกครับ แยกมันออกมา ให้นักเรียนเอาไป ลบกันครับ มีคำว่าต่าง มีคำว่าแตกต่างกัน หรือมีการแยกกันออกมา ให้นักเรียนวิเคราะห์โจทย์ข้อนั้นว่าเป็นโจทย์ที่เป็นลบครับ คราวนี้ เมื่อเราวิเคราะห์โจทย์ข้อนี้ว่าน่าจะเอามาลบกัน ให้นักเรียนเอาเข้ากระบวนการหา ประโยคสัญลักษณ์ครับ ไปขั้นตอนที่หนึ่งครับ ขั้นตอนที่หนึ่ง หาสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ นะครับ Kru Pump ยกโจทย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนแรกอยู่ตรงไหนครับ อย่างที่บอกครับว่าเราสังเกตไปที่ตัวเลขครับ สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนแรกอยู่ตรงนี้ครับ วรวิทย์สะสมสแตมป์ไทยและต่างประเทศรวมกัน สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก ดวง คราวนี้ไปหาส่วนที่สองกันต่อครับ มีตัวเลขอีกไหม นี่ครับ มีอยู่ตรงนี้ครับ ถ้าเป็นสแตมป์ไทย สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดวง นี่คือสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่สองครับ แล้วนักเรียนลองดูในโจทย์นี้ครับว่ามีตัวเลขหลงเหลืออยู่ไหม ถ้าไม่มี แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เนี่ย มีสิ่งที่โจทย์กำหนดให้แค่สองส่วนเท่านั้น นะครับ คราวนี้เราไปดูขั้นตอนที่สองต่อครับ ขั้นตอนที่สองหาสิ่งที่โจทย์ถามครับ สิ่งที่โจทย์ถาม ก็คือสิ่งที่โจทย์ไม่ได้ให้มา อ่า อันนี้ไม่งงนะครับ นะ ก็จะเป็นประโยคหรือเป็นข้อความชุดสุดท้ายนะครับ ที่โจทย์ไม่ได้ให้เรามา ให้เราเป็นคนหา ก็จะอยู่ตรงนี้ครับ อ่า จะเป็นสแตมป์ต่างประเทศกี่ดวง อันนี้คือสิ่งที่โจทย์ถาม เมื่อได้สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เมื่อได้สิ่งที่โจทย์ถาม ให้นักเรียน ไปทำขั้นตอนที่สามต่อครับ ขั้นตอนที่สาม ก็คือการเขียนประโยคสัญลักษณ์ การเขียนประโยคสัญลักษณ์นะครับทำได้ดังนี้ครับ Kru Pump จะเปลี่ยนสีตัวเลขนะครับ ของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ทั้งสองส่วนเป็นสีแดงและสีส้ม นะครับ และเรามาเริ่มเขียนประโยคสัญลักษณ์กันเลยครับ นักเรียนเขียนคำว่าประโยคสัญลักษณ์ลงไปก่อนนะครับ ตามด้วยตัวเลขของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ส่วนที่หนึ่งครับ สี่ พันห้าร้อยยี่สิบหก ดวง นะครับคราวนี้ตามด้วยเครื่องหมายสังเกตตรงนี้ครับนะ มีคำว่าต่างกันหรือมีการเปรียบเทียบนะครับแสดงว่าต้องเอามาลบกันนะอย่างที่ Kru Pump บอกไปขั้นต้นว่าตอนแรกเขานับสแตมป์รวมกันได้เท่านี้ นะครับได้ สี่พันห้าร้อยยี่สิบหก ดวง อ่าคราวนี้เขาบอกถ้าเป็นสแตมป์ไทย สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดวงนั่นแสดงว่า อีกส่วนหนึ่งต้องเป็นสแตมป์ต่างประเทศเพราะฉะนั้นโจทย์ข้อนี้จึงได้เครื่องหมาย ลบมาครับ เอามาลบกับตัวเลขของสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ สามพันสองร้อยเก้าสิบห้า ดวงครับตัวนี้นะครับเอาเฉพาะตัวเลขมาเขียน แล้วก็ใส่เครื่องหมายเท่ากับและก็สี่เหลี่ยมลงไป เป็นอันเสร็จสิ้นการเขียนประโยคสัญลักษณ์ในข้อนี้นะครับ นะ อ่านักเรียนจะสังเกตว่า ข้อนี้ต้องวิเคราะห์ซับซ้อนสักนิดหนึ่งนะครับลองดูก่อนนะครับว่าโจทย์ต้องการอะไร หาสิ่งที่โจทย์ต้องการให้เจอครับ แล้วเราจะสามารถเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างง่าย หลังจากได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วนักเรียนก็นำประโยคสัญลักษณ์นี้นะครับ เอาไป คิดหรือเอาไปวิเคราะห์โจทย์นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ ตามที่เราต้องการหรือที่โจทย์ต้องการนั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับวันนี้สำหรับโจทย์ปัญหาการลบ ค่อนข้างจะยาก กว่าการบวกถูกไหมครับ เพราะว่าการลบต้องวิเคราะห์ให้ดีครับตัวไหนเป็นตัวตั้งตัวไหนเป็นตัวลบ นะครับเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ถูกต้องถ้านักเรียนเลือกตัวตั้งมาผิดหรือเลือกตัวด้านหน้ามาผิดผลลัพธ์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับไม่เหมือนการบวก เพราะฉะนั้นแล้วการลบต้องวิเคราะห์โจทย์ให้ดีครับนักเรียนครับ สำหรับวันนี้นะครับ Kru Pump มีโจทย์มาให้สองข้อหวังว่านักเรียนทุกคนนะครับคงจะสามารถนำเทคนิค วิธีการคิดที่ Kru Pump แนะนำในวันนี้เอาไปประยุกต์ใช้ในการเรียนการสอบในวิชาคณิตศาสตร์ไม่มากก็น้อยนะครับ แล้วสุดท้ายนี้นะครับ Kru Pump ก็ต้อง จบนะครับการเรียนการสอนในวันนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับแล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ